พิภพครับ
ครับผม
เจอเมืองทองบ่อยถี่ๆอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นตัวนักเตะเองความศักดิ์สิทธิ์ความเป็นบิ๊กแมตช์มันหมดไปไหม
ก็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 ไม่นะครับเพราะว่ามันเกม
อืม
เอ่อทั้งสองทีมนี้มีนักเตะระดับ หัวแถวของประเทศเรา
อืม
มันจะเป็นเกมที่สนุกครับผมแล้วก็เป็นเกมที่ ใช้ความสามารถกันจริงๆในการเล่นครับผมครับ
อืม
มาแล้วครับเสก เปิดมา เสกพิภพยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งโอ้โห เอาแล้วครับชลบุรี
เป้าหมายของแต่ละสโมสรนี่ ผมว่า ต้องการถ้วย
อืม
ประดับสโมสรในตู้ให้มากที่สุดผมคิดว่ามันเป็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 นถ้วยที่ใหญ่ด้วยแล้วก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าพวกไทยลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพเลยครับผม อ๋อณัฐพรก็ นักฟุตบอลที่มีความสามารถครับผมเล่นบอลมีเซนส์ฟุตบอลครับ
มีจุดอ่อนที่พอจะให้เราเจาะเข้าไปได้ไหมครับ
เออมันอยู่ที่จังหวะมากกว่าครับผมทุกคนมีข้อดีหมดทุกคนครับผม ผมว่าอยู่ที่เกมเกมนั้นมากกว่าครับผมจังหวะของฟุตบอลในเกมนั้นมากกว่าครับว่าทีมไหนจะคุมเกมได้ดีกว่าแล้วก็ ความผิดพลาดณตอนนั้นมันจะมีไหมครับผม
และโดยค่าเฉลี่ยนะครับเจอกับณัฐพร พันฤทธิ์เนี่ย
ครับ
เราชนะหรือณัฐพรชนะฮะ
ก็ ก็เป็นโอ๊ตนะครับโอ๊ตโอ๊ตจะชนะมากกว่าผมก็พยายามจะเอาเอาชนะเขาให้ได้ครับผมแต่ยังไม่เคยชนะโอ๊ตเลยครับผม กวินเป็น มีความมุ่งมั่นแล้วก็ มีความแข็งแรงแล้วก็ เป็นประตูที่ active สูงครับผมผมคิดว่า น้องเขาดีนะครับเป็นประตูที่ดีแล้วก็
อืม
ไว้ใจได้เลยครับผม
อืมฮึ
ครับ
แล้วส่วนตัวเรากลัวกวินไหมฮะ
เออ มัน
ต้องยิงฉีกเข้ามุมต้องอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ต้อง <laughs> ก็ก็ต้องยิงให้เน้นๆหน่อยครับผมถ้าเวลายิงอะไรเงี้ยครับผม
เออ
พอประตูดีๆแล้ว มันมันความผิดพลาดมันจะน้อย ครับ มันเป็น
เอากลาง
สนามที่ขลังนะ
เออ
แล้วก็ยังไม่เคยแพ้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับผมผมมันมันขลังแล้วก็มันก็ ตื่นเต้นนะครับได้ยินเสียงเชียร์ที่เสียงดังมากในในสนามแล้วก็กดดันอยู่ตลอดเวลาครับผม ก็ เอาหนาพวกเราก็จะพยายามชนะให้ได้แต่ก็ เป็นทีมที่แข็งแกร่งครับผมแล้วก็มีแฟนบอล support ที่ดีครับ
ลงเข้ามาครับมงได้ครับเอาสกัดแล้วยิงครับเรียบร้อยครับโดนจนได้ครับชลบุรีเอฟซีได้ประตูขึ้นนำ
สุรีสุขะนะครับยิงซ้ำ หนึ่งศูนย์ครับสุรี
ผมนักเตะนะครับผมก็มั่นใจครับผมว่าจะชนะได้ อ่า
สัก
สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เหตุผลครับเพราะว่า
เหตุผลว่าเรา เรา เรามีเทคนิคแทคติกที่จะไปเล่นเพราะว่าเราอ่าเหนือกว่านะ ตามสกอร์นะครับที่ สามสอง นะครับแต่เราก็เน้นๆ อาจจะ อาจจะมีพลิกแพลงได้ครับผม
พิจิตรพงศ์ ชิปขึ้นไปให้ถึงอ้าว ยิงลูกนี้ได้ประตูครับได้คืนครับ
อ้าว อ้าว แบบยังมีเวลานะครับถ้าสองหนึ่งตอนนี้ครับ
เป็นคริสเตียนนะครับคริสเตียนกระโดดเกี่ยวบอลแล้วครับ
ต้องชมพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ ชิปให้จังหวะนี้
ฝากแฟนบอลทั้งสองทีมด้วยครับเกมนี้เป็นเกมใหญ่แล้วก็เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีครับผมยังไงก็ฝากแฟนบอลทั้งสองทีมเชียร์กันด้วยเกมกีฬาครับผมแล้วก็จะได้ดูเกมอันตื่นเต้นเร้าใจในแมตช์นี้ได้ครับ
ถ้าพิภพยิงเข้าจะเจอท่าอุลตร้าไหมครับ
<laughs> ถ้าคนลุก
แต่คนรู้สึกทำยังไงฮะทำยังไง
<laughs> คล้ายๆกันครับผม ก็ก็ก็อย่างนี้ครับ
จะเจอไหมฮะ
<laughs> ก็ก็ ถ้าเสียงมันดังผมก็น่าน่าจะมีครับ
เราจะวิ่งไปหลังกองเชียร์ไหม
<laughs> ไปกองเชียร์ชลบุรีดีกว่าครับผม